สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามทาง channel นะครับ วันนี้มือใหม่ก็จะมาชวนเล่นขานะครับ ในส่วนของขาของผมเนี่ยก็ เพิ่งจะเริ่มเล่นได้ไม่นานนะครับ ก็เลยขายังไม่ค่อยแข็งแรง ก็เลยไปค้นหาวิธีการฝึกต่างๆ ควรจะฝึกแบบไหนดี ก็ ไปเจออยู่วิธีหนึ่งก็คือเรื่องของการฝึกท่าแบบหลากหลายนะครับ คือมี3ท่า3ท่าเนี่ยก็กำหนดเป็น1เซต ตั้งแต่ท่ายากไปจนถึงท่าที่ง่ายที่สุดนะครับ3ท่านะครับ3ท่านี่คือ1เซต ท่าที่1ก็คือ jump squat นะครับ jump squat นะครับ jump squat ท่าที่2ก็คือท่า lunge ท่า lunge ก็คือประมาณนี้ ส่วนท่าที่3เนี่ยก็จะเป็นท่า squat ขาชิด นะครับ รวมทั้งหมดเนี่ย3ท่าเนี่ยคิดเป็น1เซตแล้วก็ผมจะฝึกซ้ำๆอย่างนี้เนี่ยก็คือ3เซตก่อนจะออกกำลังกายก็อย่าลืมเรื่องของการ warm up นะครับเรื่องของการ warm up นี่ก็สำคัญมาก เริ่มที่เซตที่1นะครับ jump squat 10 ครั้ง ก็พัก 30-40 วินาที จากนั้นก็เป็นท่า lunge นะครับ เริ่มจากข้างซ้ายก่อน สอง แถมให้1ที พักอีก 30-40 วินาที ในส่วนของ squat ขาชิดผมจะใช้ตัว ไม้นะครับรองไว้ที่ส้นเท้าเพื่อที่จะให้ตัวส้นเท้านี่ยกขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ในส่วนของใครที่ไม่มีไม้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็จบไป ระหว่างเซตผมก็จะพักประมาณสัก เซตที่3ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับ3เซตสำหรับท่าที่จะเล่นขานะครับสำหรับ มือใหม่อย่างผมก็ ถือว่า เหนื่อยใช้ได้เลยหอบ พูดไปหอบไปนะครับ สุดท้ายท่าเล่นขาเนี่ย ผมก็จะจบด้วย wall sit นะครับ wall sit ก็คือเอาหลังพิงกำแพงแล้วก็ ทำเหมือนนั่งเก้าอี้อากาศนะครับให้ได้นานที่สุดนะครับ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ leg day หรือว่าวันเล่นขาสำหรับ มือใหม่ beginner อย่างผมนะครับ <laughs> ก็ มั่นใจได้เลยว่า ตื่นเช้ามาพรุ่งนี้เนี่ยต้องปวดแน่นอนนะครับ แต่สำหรับคนที่ ฝึกแบบแข็งแรงแล้วเนี่ยท่าพวกนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นท่าที่ธรรมดาสำหรับคนที่เขาฝึกมานานแล้วนะครับแต่ว่า สำหรับมือใหม่อย่างผมเนี่ย เอาจริงแค่ squat สัก3-4เซตเนี่ยก็จริงๆก็ปวดขามากแล้วนะครับ นี่ดูขาว่ามัน บวมขึ้นมาขนาดไหนนะครับ ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ สวัสดีครับ